กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวาสและก็รายการสยองขวัญวันศุกร์นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะกึ่งกึ่งน้องเอาอะไรมาให้พี่ดูนะครับ เพราะว่าน้องเป็นคนส่งมาให้พี่ดู คลิปแรกนะครับมาจาก Channel acmofficial Don't Look in the Mirror 3 นาที โอเค อย่ามองไปที่กระจกเนี่ยไม่ได้ทำนานมากนะครับสำหรับช่องนี้จะเป็นยังไงนะครับ ไป โอ้ ผมชอบเลยเอ้า มองมาที่ไอ้เหี้ยโอ้มาโอ้ มองมาที่ไอ้เหี้ยโอ้มาโอ้ เอาแต่แรกเลยผมลืมลดเสียงด้วยแหละ โอเค โอเค โอ้ กำลังจะบอกเลยผมชอบหุ่นประมาณนี้ โอเค ของฟรี Don't Look in the Mirror กระจกชัวร์ๆอยู่แล้ว ใช่ ผมมีคำถามที่จะถาม ท่านผู้ชมจะทำยังไง 1. มันบอกว่าฟรี เอากลับบ้าน 2. อยู่บ้านกูมีกระจกอยู่แล้วเนี่ย ช่างมัน ผมว่าคนเลือก เอากลับบ้านเยอะกว่า
Looks like you're coming home with me.
โอเค ดูเหมือนว่าจะกลับบ้านกับฉันนะ ปิดซับก่อน แต่ซับมันก็ตัวเล็กเล็ก โอเค ถ้าเห็นกระจกน่าสงสัยอยู่ข้าง มองมาที่ฉันสิ โอ้ โอ้
So beautiful.
โคตรสวยเลยชมตัวเองเลยเนี่ยเอาเปิดซับดีกว่าเอาเพื่อความชัวร์ หวี โอเค รู้สึกว่ามันจะเป็นกระจกที่ทำให้หลงตัวเอง อ๋อเดี๋ยว กลางคืนแล้วโทรศัพท์นี่โอ้โหนั่งหวีผมทั้งวันเลยเหรอ โอ้โหเช้า ไม่กินไม่นอนไม่ทำอะไรกูหวีผมหน้ากระจกอย่างเดียว โทรศัพท์ก็เข้า โอ้โห3 วัน
Lauren?
โอเค
Lauren, are you in here?
อยู่ในนี้ไหม
Hey, I was worried about you.
นี่
Why aren't you answering my calls?
กำลังเป็นห่วงเลยทำไมไม่ตอบโทรศัพท์
Lauren?
ลอเรน
Lauren. Hey, I'm talking to you.
3 วัน 4 วัน
Lauren.
อย่าบอกว่าจะโดนอีกกระจกนี่ไปอีกคนนึงนะ โอเคคุม ไม่ใช่ ได้สติแล้ว ไม่กินไม่นอนไม่ขี้นะครับ นั่งหวีผม 3-4 วัน
Mom? What are you doing here?
I've been calling and texting you and you haven't responded.
แม่ มาทำไม ทั้งโทร
What's going on?
ทั้งข้อความแล้วไม่เห็นตอบ
Are you okay?
เลย
Yeah, I'm fine.
Then why have you been ignoring me?
ทำไมถึง
I haven't.
ไม่ สนใจ
I don't know what you're talking about.
หนูก็ไม่รู้ว่าโอเคเหมือนที่ผมเดา เรียบร้อยแพ็คคู่แม่ลูก
Beautiful.
Beautiful.
อาทิตย์หนึ่งหนึ่งอาทิตย์ต่อมา อ่ะเสียงแมงวันมาละชัดเจน โอเค ผมมีข้อเอาไม่ เอฟเฟกต์โคตรดีนะครับ เอฟเฟกต์อย่างดีไม่รู้ว่าตะกี้เอฟเฟกต์หรือเปล่า ผมมีข้อสงสัยอยู่ 1ใครก็ตามที่มาจ้องกระจกแล้วแม่งจะนั่งหวีผมจนตายเนี่ย แล้วใครมันเอากระจกไปแพ็คแล้วไปวางไว้ข้างถนน อันนี้ไม่รู้นะครับ โอเคชักติดลมละงั้นอีกสักอันตะกี้กระจกใช่ไหม คราวนี้ Don't look at your phone คราวนี้โทรศัพท์มือถือจาก channel เดิมนะครับ acmofficial มันจะมีเอฟเฟกต์คล้ายๆเหมือนคลิปที่แล้วที่ส่องกระจกหรือเปล่า โอ้โหเสียงดังอีกแล้ว นักแสดงคนเดิมไหมนี่ คนละคนหรือเปล่า อ้าวโอเค Look at me อีกแล้ว โอ้ my
All right, babe. Josh is here.
ว่าไงที่รัก จอร์จอยู่นี่ ละ
I'm leaving.
จะไปละที่รัก
Babe. Babe.
ที่รัก
Hey.
เดี๋ยวอย่าบอกว่า บักจอร์จจะโดนด้วย
Hello.
โอเค อ่ะ คลายละคลายละคลายละ
Are you okay?
เป็นไรไหม
<sighs> Yeah, sorry.
โอเค โอเค โทษที
Well, I'm leaving.
โอเคจะไปแล้วนะ
Have a safe trip.
โอเค เที่ยว ให้ปลอดภัย
Remember, we're gonna be totally off-grid. You're gonna be able to survive without me for 2 weeks?
I'll try.
เธอจะอยู่ได้ไหม
Love you.
ถ้าฉันไม่อยู่ 2 อาทิตย์
Love you too.
โอเค รักนะ จุ๊บจุ๊บ แล้วเองก็จะเล่นมือถือต่อ แล้วก็2 อาทิตย์ เดี๋ยวจะเป็นเหมือนคลิปก่อนไหม เอ้ยอันนี้น่าลุ้น ผมไม่รู้ด้วยว่าคลิปกระจกกับคลิปนี้อันไหนมาหลังมาก่อน แต่คลิปนี้น่าจะมาหลัง โอเค ผมว่าคลิปนี้นี่ แบตหมด <laughs> เออไม่เหมือนกระจกเว้ย กระจกมันอยู่ตลอด แต่โทรศัพท์แบตมันหมดได้ เดี๋ยวพูดต่อ คลิปนี้ผมว่าน่าจะไปสอนเด็กที่มันติดมือถือได้นะครับอันนี้ผมว่าดี เด็กๆก็จะเล่นมือถือเยอะนะครับ อย่างลูกผมเนี่ยโอ้โห แล้วมันเล่นไม่เหมือนชาวบ้านด้วย ในว่าแบตหมดแล้ว เดี๋ยวเรื่องลูกผมเดี๋ยวไว้ทีหลัง นี่เจ๊กะไม่จะไม่อาบน้ำอาบท่าไม่กินคงกินข้าวเลยใช่ไหมเนี่ย อ๋อเจ๊แกเสียบชาร์จลืมดู มัวแต่พูด Look at me เรียบร้อย เจ๊แกโดนอีกแล้วไอ้หน้าคุ้นๆแน่เหมือนใครสักคนที่ผมรู้จัก โอเค ก็ไม่รู้ว่าเจ๊แกดูอะไรนะครับ อ๋อคราวนี้เสียบชาร์จแล้วดูเลย ผมเริ่มยุ่งแล้วเพราะมันหลายวันแล้ว ข้าวปลาไม่กิน เริ่มเป็นอีเพิงแล้ว2 อาทิตย์ต่อมา ผัวกลับมาแล้ว ที่รักผมกลับมาแล้ว เรียบร้อยเหมือนคลิปก่อนหน้า คอนเซปต์เดียวกัน
Unbelievable.
เหลือเชื่อชิบหาย เรียบร้อยโอ้ my คอนเซปต์เดียวกันเลย โอเค ไอคลิปแรกไม่เท่าไหร่นะครับแต่คลิปที่2เนี่ยผมรู้สึกว่าฮะ มันน่าจะเป็นคลิปที่ไปสอนใจเด็กที่ติดมือถือ ได้อยู่นะครับอันนี้ มันออกจะน่ากลัวนิดนึงที่จะให้เด็กดูแต่ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะครับกลับมาเรื่องลูกผมต่อ เด็ก ส่วนใหญ่เขาจะดูมือถือกันใช่ปะดูเสร็จปั๊บดูคลิปเลื่อนดูนู่นนี่นั่นนะครับลูกผมถ่ายคลิปตัดต่ออัพลง YouTube มัน6 ขวบ ผมไม่เคยสอนไม่เคยบอกแต่น้องทำได้ <laughs> ยังน่าเหลือเชื่อ ตัดต่อใส่เพลงนะไม่ใช่แค่ว่าถ่าย โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเจ